ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางหุ้นบ่ายวันนี้นิเคอิบ่าย เจให้เด่นที่ หนึ่ง และ ศูนย์ ฟันที่ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แนวทางหุ้นจีนบ่ายเด่นที่ หนึ่ง และ สอง ฟันที่ สอง ค่ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองหก สองเก้า แนวทางหุ้นห้างเสงบ่ายเด่นที่ หนึ่ง และ ศูนย์ ฟันที่ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งสี่ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ